สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้Pisit tv ได้มาที่ ห้วยทรายเหนือนะที่ร้าน ลืมชื่อแล้วนี่มาเจอน้องบ๊วย น้องบ๊วยสวัสดีครับ น้องบ๊วยก็เรียนอยู่ที่ไหนนะน้อง
นะครับ
เรียนอยู่ที่ไหนนะ
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนองโลครับ
น้องบ๊วยเนี่ย เป็นเด็กขยันนะ ทำงาน นี่กลางคืนก็ทำงานนะอย่าดราม่านะ น้องเขา เป็นเด็กขยันแล้วก็ ช่วยงานพ่อแม่แหละ นี่ น้องบ๊วยเรียนวันนี้หยุดเหรอ
ใช่วันนี้ไม่ได้อยู่ครับมาทำงานตอนเย็น
แล้วทำอะไรบ้างน้องทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เสิร์ฟแล้วก็มาดูไฟนิดๆหน่อย
อันนี้น้อง อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ
ๆร้านน้าอ้อย
ร้านน้าอ้อย แล้วก็เราก็มาช่วยดูแลเรื่อง อะไรเอ่ยเรื่องไฟ ของหมูกระทะนะ นี่ครับเจอ น้องชื่อที
ชื่อบัวครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
โรงเรียนบ้านหนองโลครับ
อยู่บ้านหนองโลงนะ แล้วก็นี่แหละมีอะไรจะบอก ที่ไหนไหม ไม่มีอ่ะ <laughs> น้องยังอายอยู่ วันนี้พี่สิทธิ์มาเจอก็เด็กมาเจอเด็กขยันที่นี่ก็เลย มาฝาก กับผู้ชมไว้นะฮะ น้องบ๊วยครับลาแล้วครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ